สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชม หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปรอบค่ำครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระบบเช็คยอดวงเงินในบัตรต้องผิดพลาดแน่ๆเลยต้องมีอะไรผิดพลาดอะไรสักอย่าง นะครับ นำมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมทางบ้านทราบครับ เวลาเราโทรเช็ควงเงินเพิ่มกำลังซื้อนี่ ปรากฏว่ามีเงินห้าร้อยเข้าไปในบัตรนะครับด้วยวิธีโทรนะครับ ด้วยวิธีโทร โทรเช็คยอดเพิ่มกำลังซื้อนี่ มีห้าร้อยเข้าบัตรจริงๆด้วยวิธีการโทรหลายคนคงจะโทรแล้วก็ โทรด้วยตนเองแล้วก็รู้แล้วว่ามีนะ แต่พอเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้กับร้านค้าปรากฏว่าใช้ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้นี่ เวลาเอาบัตรไปสแกนจ่ายเงินนะครับ แอปก็มีเด้งข้อความขึ้นมาเลยว่า ไม่สามารถทำรายการได้ โครงการเพิ่มกำลังซื้อนี่สิ้นสุดโครงการไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นอย่างนี้ก็น่าจะเกิดจาก ความจริงก็คือครับความจริงก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อนี่สิ้นสุดโครงการไปแล้ว แต่เวลาโทรเช็คยอดเงินในบัตรกลับบอกว่ามีเงินห้าร้อย ก็แสดงว่าระบบเช็คยอดเงินเนี่ยน่าจะผิดพลาดนะครับ น่าจะผิดพลาด คลิปที่แล้วเราก็ทำคลิปบอกพี่น้องว่ารัฐบาลน่าจะแจกของขวัญปีใหม่โดยไม่บอกล่วงหน้าทำให้ประชาชนเซอร์ไพรส์หรือเปล่า อันนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปก่อน ขออภัยจริงๆครับ เราก็ให้ญาติพี่น้องของเรานี่ที่โทรเช็คยอดแล้วนี่ เอาบัตรไปใช้ปรากฏว่าแอปที่ร้านค้าเขา จะสแกนรับเงินจากบัตรนี่ข้อความเด้งขึ้นมาว่าไม่สามารถทำรายการได้สิ้นสุดโครงการแล้ว นะครับ ก็สรุปโครงการเพิ่มกำลังซื้อนี่สิ้นสุดโครงการแล้วห้าร้อยเข้าไปในบัตรนี่ไม่มี รัฐบาลก็ไม่ได้ให้ของขวัญปีใหม่ นะครับแต่ว่าที่สามารถโทรเช็คยอดแล้วมีห้าร้อยเพิ่มกำลังซื้อในบัตรนี่ ก็จะต้องเกิดจากความผิดพลาดของระบบ เช็คยอดเงินอย่างแน่นอนครับ ซึ่ง ญาติพี่น้องเราโทรทุกคนมีทุกคนเลยนะ ใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยโทรเช็คยอดเพิ่มกำลังซื้อทุกคนมีทุกคนเลย มีเงินห้าร้อยเข้าบัตรทุกคนเลย นะแต่พอเวลาเอาไปใช้กับร้านค้าใช้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากแอปที่ร้านค้าบอกไม่สามารถทำรายการได้และสิ้นสุดโครงการแล้วนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อนี่สิ้นสุดโครงการไปแล้วแต่ระบบเช็คยอดเงิน ของ หน่วยงานด้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน่าจะมีปัญหาความผิดพลาดครับ เอาละครับช่องของเราก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านด้วยที่คลิปก่อนขึ้นคลิปบอกพี่น้องว่ารัฐบาลให้ของขวัญปีใหม่เพิ่มกำลังซื้อห้าร้อยแบบเซอร์ไพรส์แบบไม่บอกล่วงหน้ารัฐบาลคงจะทำเซอร์ไพรส์พี่น้องประชาชนให้ดีใจอะไรทำนองนั้นก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าแม้ว่าจะโทรเช็คยอดในบัตรมีห้าร้อยแต่ไม่สามารถใช้ได้จริงครับจึงขออภัยในคลิปก่อนๆด้วยนะครับคลิปนี้จึงมาบอกว่า น่าจะระบบเช็คยอดผิดพลาดแน่ๆครับ เอาผิดตกบกพร่องประการใดในการนำเสนอ ก็ต้องขออภัยกันและกันนะครับ คลิปนี้ทำมาแจ้งแล้วว่าใช้ไม่ได้ครับ ห้าร้อย เพิ่มกำลังซื้อครับ แม้จะโทรเช็คยอดแล้วมี แต่ก็ใช้ไม่ได้ เพราะแอปที่ร้านค้าบอกว่าสิ้นสุดโครงการแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ